ขอมือหน่อยโชคไหม ขอมือหน่อย มือข้างขวา เออ ข้างซ้าย ข้างซ้ายด้วย ขี้ดื้อ ตอนนี้ก็หายแล้วนะครับ นี่หลังจากที่เป็นฮีทสโตรกนะครับผม ป่วยอยู่ 4 มื้อพี่น้อง ป่วยแบบว่าสิกินน้ำกินข้าวกินบ่ได้ครับ ขาข้างหลังเพิ่นสั่นสักกระตุกครับ ตอนนี้เพิ่นกะ หลังจากที่ฝนตกมาครับ น่าสิมีส่วนนะครับ ตกมาบัดนี้ก็เฮ็ดให้อากาศมันเย็นลงครับ มามื้อนี้ก็เลยรู้สึกว่าหายเกือบปกติแล้วพี่น้อง แล่นฮับเจ้าของได้ พร้อมกับกินข้าวได้ ขาไม่สั่น ไม่กินน้ำเยอะเหมือนทุกวันครับ ทุกวันนี้น้ำสี่ห้าถ้วยจั่งซี้นี่กินจนหมดพี่น้อง โชคดี ตัวนี้ก็เจ้าโชคดีครับ หลังจากที่ 8 เดือนที่แล้วครับ ไปเก็บเพิ่นมาเลี้ยง เพราะว่าบ่าวบาสไปหาเก็บเห็ดกับสาวน้อยครับ อยู่เขตท่าตูมครับ ไปเก็บเพิ่นมาเลี้ยงจากทางท่าตูมพุ้นแหละครับ นี่เพิ่นเป็นหมาแบบเขามาถิ่มไว้เนาะ กลางโคกกลางป่า จนตอนนี้ก็เป็นหนุ่มแล้วครับนี่ ขี้ดื้อพร้อม <laughs> โชคดีขี้ดื้อเหรอ โชคดีกับปุ้ยตัวไหนดื้อ ฮะ โชคดีกับอุ้ยปุ้ยตัวไหนดื้อ ไอ้โชคไปนอนไป นอนกับพี่ปุ้ยไป เห็นไหมพี่ปุ้ย เห็นไหม พี่ปุ้ยไม่ดื้อนะนี่ ไอ้โชคดีมันดื้อ ไปนอนกับพี่ปุ้ยไป ไป ไปนอนกับพี่ปุ้ยไป เห็นพี่ปุ้ยไหมเนี่ย เห็นพี่ปุ้ยไหมเนี่ย พี่ปุ้ยเขาไม่ดื้อนะนั่น ขี้ดื้อแฮงครับ เจ้าโชคดีนี่ หยอกเขานี่หยอกได้หมดมื้อพี่น้อง มื้อนี้ไปหาเห็ด เลาะเบิ่งเห็ดกะบ่ได้พอดอกพอจูมพี่น้อง หาจนเมื่อย สามสี่บ่อนครับ ข้ามแม่น้ำมูลเขตท่าตูมไปก็บ่ได้ หาเห็ดขมเห็ดไข่ก็บ่เห็น โอ้ย เมื่อยคัก ฟ้าก็ฮ้องเปล่งปางเปล่งปางอยู่ สาวน้อยเพิ่นย่านก็เลยพาเพิ่นกลับก่อนครับ ปุ้ย โอ้ย ปุ้ยหายยัง โอ้ย ปุ้ย หายยัง ยิ้มให้ดูหน่อยเร็ว ยิ้มเข้ากล้องหน่อยเร็ว นี่เจ้าโชคดี ไปใส่เกงในก่อนไป โชคดีไป โชคดี เรียกพี่กำไลมาเร็ว พี่กำไลไปไหน ฮะ มาดเนาะ ว้าย มาดแท้วะ สาวน้อยเพิ่นก็เล่นอยู่บ้านสวนครับ บ่าวบาสก็ย่างเลาะเมืองไฮ่เมืองนาครับ เป้ย โชคดี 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 ไป เอิ้นง่ายเนาะมึงเนาะ สุดหล่อ ไหนสุดหล่อ ยกมือ สุดหล่อยกมือเร็ว สุดหล่อยกมือเร็ว โชคดี หันมาเร็ว